ข้อไม่แข็งแรงไม่มี จบนะเอาเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยซ่อม นะเดี๋ยวแล้วก็มามาฝั่งนี้เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมามาตรงนี้มาตรงนี้
อันนี้ก็เป็นบ้านบ้านไม้ไผ่ทรง A เนาะ อ่าที่ว่าป้องกันมอดเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยครับผมยังก่อสร้างไม่เสร็จนะ อ่าประมาณประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมเนี่ยเนาะ อ่าภายในจะมีหน้าต่างมีกระจกครับบานเสียมอะไรใส่เข้าไปมุมนี้ก็เป็นห้องน้ำอันนี้ก็จะก่อก่อด้วยปูนด้วยเนาะ อ่าไม้ไผ่ก่อด้วยปูนนี่ นี่ผนังหลังคาบ้านทรงเอนี่ก็เราจะเน้น อ่าไม่ได้ไม่เน้นผนังนะเน้นหลังคาเป็นหลักเลย เนี่ยเนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับผม นี่ครับ อ่ากุด้วยเมทัลชีตแล้วก็จะมีพลาสติก พลาสติกอีกชั้นหนึ่งครับผม นี่ พี่ๆบางคนชื่นชอบในงานไม้ไผ่นะครับ ภายในยังทำไม่เสร็จครับ ตกแต่งคนชื่น สำหรับคนที่ชื่นชอบงานไม้ไผ่เนาะ อ่าก็นำไปประยุกต์ตกแต่งได้นะครับผม ประตูเป็นบานคู่บานใหญ่นะครับเนี่ย สองบานคล้ายๆกับบานเสียมนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นภายใน เราสามารถทำเป็นสองชั้นได้ครับเนี่ย อันนี้เป็นชั้นลอยนะมีบันไดขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะมีไอเดียเอาไปต่อยอดตกแต่งรายได้ครับ บันไดขึ้นยากลำบากนิดหนึ่งนะครับ พอนอนได้ครับผมเล็กๆน้อยๆนี่ข้างหลังก็ต่อมาเป็นห้องน้ำเล็กๆอย่างเงี้ยครับผม เผื่อพี่ๆเขามีไอเดียมีสไตล์ ที่จะไปต่อยอดนะกันกับบ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆอย่างเงี้ยครับผม ทำเองอยู่เองได้ส่วนมากก็เน้นเป็นพวกไผ่ตรงลำเล็กครับผมไผ่ตรงไผ่ลวก ไผ่ซางหม่นมีแค่สามตัวนี่แหละครับที่ทำทำอยู่นี่นะ กับบ้านไม้ไผ่นี่นะครับ
ครับอันนี้นะ อันนี้นะปุ๊บเข้าไป แล้ว
ชึบ เขากลับมาด้านซ้าย
นะ